อากาศที่สดใสต้องเริ่มจากจิตใจที่เบิกบาน ผมวายุสุขพอดีเจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของบริษัทแกไลฟ์ฟินิเชียนจำกัดวันนี้เดินทางกันมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมก็ต้องสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแกนไร้นะครับที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับผม อี พี ที่สามนะครับ อี พี ล่าสุดของเรานะครับเราเอาใจพี่น้องเกษตรกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับเอาใจพี่น้องนะครับที่รักสุขภาพกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวนะครับข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทแกไลท์ที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้ Product นะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทแกนไลท์ของเรานะครับเราถูกแบ่งจัดสรรออกเป็นสามกลุ่มนะครับโดยกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับก็คือกลุ่มของผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพที่วันนี้เราจะมาคุยกันนั่นเองนะครับผมและก็กลุ่มที่สองครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรนะครับซึ่ง อี พี ล่าสุดนะครับ อี พี ที่สามนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและ กลุ่มที่สามครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้นะครับในชีวิตประจำวันของใช้ในครัวเรือนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวเราก็ได้มา ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกครับเราเอาใจพี่น้องนะครับคนที่รักสุขภาพนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยโอเคไหมครับว่าวันนี้ทำไมเราต้องหันมาดูแลสุขภาพครับเพราะต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับด้วยวัยด้วยอายุนะครับของหลายๆท่านครับมันเริ่มเขาเรียกว่าเกิดสภาวะของความเสื่อมครับ เสื่อมของร่างกายอาจจะยังไม่ได้เป็นโรคนะครับแต่ร่างกายของมนุษย์เรานะครับในแต่ละช่วงวัยนะครับมันเริ่มเกิดสภาวะของความเสื่อมครับไม่ใช่แค่คนอายุเยอะนะครับที่เสื่อมปัจจุบันนี้ครับคนอายุน้อยๆก็เกิดความเสื่อมของร่างกายครับมันเลยทำให้ทุกคนนะครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายตามมานั่นเองนะครับและโรคที่ผมพูดถึงครับหลายๆโรคครับนะครับที่ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วไหมครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองโอเคไหมครับเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตันโอเคไหมครับและก็โรคมะเร็งอันนี้โรคยอดฮิตครับนะครับ คนตายเยอะมากนะครับกับโรคนี้ นะครับและก็โรคความดันโรคหัวใจ นะครับโรคภูมิแพ้นะครับภาวะเกี่ยวกับไตนะครับข้อกระดูกโรคนี้คนก็เป็นเยอะครับน้ำหนักเกินน้ำหนักอ้วนเบาหวานภาวะซึมเศร้าอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับโรคเหล่านี้ครับมันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายครับ นะครับมันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายแล้ววันนี้ครับความเสื่อมเหล่านี้นะครับเราจะทำยังไงล่ะให้ร่างกายของเราครับไม่เกิดนะครับ โรคเหล่านี้นะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับไม่เกิดสภาวะของความเสื่อมนะครับเขาบอกว่า นะครับสุขภาพดีนะครับด้วยห้าอครับนะครับวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการแล้วก็ลองคิดตามผมดูครับว่าวันนี้ห้าอที่ผมกำลังจะพูดถึงทุกท่านสามารถทำได้ไหมถ้าวันนี้ทุกท่านสามารถที่จะทำห้าอนี้ได้ครบนะครับ ผมบอกได้เลยครับสุขภาพของท่านสุขภาพของคนที่ท่านรักครับจะแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับข้อที่หนึ่งครับก็คืออเกี่ยวกับอะไรครับอากาศนั่นเองครับ นะครับวันนี้อากาศบริสุทธิ์จะทำให้เราเกิดความรู้สึกทำไมครับสดชื่นครับและก็มีความสุข แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้อากาศที่เรา สูดเข้าไปในแต่ละวันครับนะครับ เราบอกได้ไหมว่าอากาศที่เราสูดเข้าไปแต่ละวันมันทำไมครับ มันบริสุทธิ์มันสะอาดนะครับและมันสดชื่นจริงๆนะครับเพราะอะไรครับ เพราะมลพิษครับนะครับอย่างล่าสุดนะครับ พี เอ็ม นะครับ สองจุดห้า นะครับระบาดนะครับ ที่ทางภาคเหนือที่ กรุงเทพปริมณฑลนะครับมลพิษนะครับที่เกิดจากอะไรครับโรงงาน เยอะมากครับ ซึ่งเราไปควบคุมได้ไหมครับสิ่งเหล่านี้เราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาเราออกจากบ้านไปครับเจออะไรครับมลพิษจากท่อนะครับรถนะครับที่สัญจรไปมาต่างๆโอเคไหมครับ เราไม่สามารถควบคุมได้เลยกับอากาศเหล่านี้ นะครับ แสดงว่าวันนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับบางคนก็อาจจะทำได้ครับถ้าไปอยู่ในที่ที่ทำไมครับมีสิ่งแวดล้อมที่ดีครับแต่ส่วนใหญ่ครับผมบอกได้เลยว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้นะครับข้อที่สองล่ะครับ นะครับอที่สองคืออะไรครับก็คืออาหารครับ วันนี้เราควบคุมได้ไหมอาหารรับประทานอาหารได้ตามสัดส่วนที่เขาบอกว่าอะไรครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับ วันนี้ตัวท่านนะครับลองถามดูถามตัวเองดูครับไม่ต้องถามใครครับวันนี้ตัวท่านทำได้ไหมบางคนบอกว่าก็ทำได้นะวายุนะครับกินอาหารครบห้าหมู่เลยแต่อาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันครับนะครับ เรารู้ไหมเราสามารถตรวจสอบได้ไหมว่ามันทำไมครับสะอาด นะครับเพราะ บางทีเราไปซื้อตามอะไรครับตลาดโอ้โหเห็นเนื้อสดๆแดงๆคิดว่าทำไมครับคิดว่าสะอาดแน่นอนซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาทำอะไรมากับเนื้อหมู เนื้อไก่ที่เราไปซื้อนะครับเนื้อปลาที่เราไปซื้อเพราะอะไรครับมันมีข่าวออกมาครับ นะครับ สัตว์ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นปลาสังเกตไหมครับว่าทำไมมันโตไว ไหมครับผมไม่ขอไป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 เอ่ยชื่อของของบริษัทของเขาแล้วกันเนาะโอเคไหมครับทำไมไก่ปัจจุบันนี้ไหมครับที่เขาเลี้ยงทำไมโตไว ไหมครับบางที่เลี้ยงแป๊บเดียวครับไม่ถึงสี่สิบห้าวันจับได้แล้วครับตัวใหญ่ไหมครับสามโลสี่โลครับ ทำไมตัวใหญ่ทำไมมันโตเร็วจังโอเคไหมครับมันมีข่าวออกมาไหมครับอันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆนะนะครับในช่องไทยรัฐทีวีครับ นะครับเขาเอาออกมาทำข่าวเลยนะครับโรงงานแอบฉีดสารลึกลับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คำว่าลึกลับเนี่ยมันคืออะไรครับแอบฉีดอะไรเขาไม่รู้นะครับเข้าไปในตัวไก่จากไก่ที่มันทำไมครับผอมๆอยู่ครับฉีดปุ๊บไก่ตัวอ้วนตัวใหญ่เลย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับเราควบคุมได้ไหมนะครับแล้วเขาบอกว่าผักไทยนะครับเจอสารเคมีตกค้างเกือบทุกชนิดครับ นะครับเพราะอะไรครับเพราะเนี่ยครับสารพิษจากภาคของอะไรครับเกษตรครับเกษตรกรบางท่านนะครับยังใช้อะไรครับสารเคมีครับ ในการ ภาคการเกษตรอยู่ครับสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถไปควบคุมได้เลย แล้วเราจะตอบตัวเองได้ไหมว่าสิ่งที่เราบอกว่าอาหารที่เรารับประทานอยู่ไหมครับมัน สะอาด ไหมครับ บางคนบอกทานครบห้าหมู่ แต่สะอาดไหมไหมครับเราควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ไหม โอเคไหมครับ และอที่สามครับก็คืออารมณ์ครับ นะครับ มองโลกในแง่บวกไหมครับอารมณ์ดีตลอดทั้งวันไหมครับได้ไหม นะครับผมเชื่อครับว่าหลายๆคนนะครับส่วนใหญ่นะครับ ทำไม่ได้หรอกครับ ตัวผมคนบรรยายก็เช่นเดียวกันครับบางที อะไรครับไปเจอเหตุการณ์ที่ มันเกินความควบคุมนะครับทำให้อารมณ์เราทำไมครับฉุนเฉียวทำให้อารมณ์เราเสีย มีแน่นอนครับหรือบางคนครับบางคู่ทำไมครับ ผัวเมียครับทะเลาะกันครับบางทีผัวกลับบ้านดึกไหมครับเมียกลับบ้านดึกเมากลับมาทะเลาะกันครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถควบคุมได้ครับนะครับแต่ถ้าใครควบคุมได้โอ้โหผมบอกได้เลยว่า จะทำให้ตัวท่านเนี่ยดีมากๆครับแต่อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่แล้วเราไม่สามารถควบคุมได้ครับแต่ถ้าใครทำได้โอ้โหยินดีมากๆเลยนะครับและอที่สี่ครับก็คือการออกกำลังกายนั่นเองครับ วันนี้เราสามารถบังคับตัวเองได้ไหมนะครับในส่วนของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ บางคนก็ทำได้นะครับตื่นเช้ามาวิ่งออกกำลังกายนะครับตกเย็นมาวิ่งออกกำลังกาย นะครับบางคนทำได้ครับแต่หลายๆคนส่วนใหญ่ ทำไม่ได้ นะครับแต่มีนะบางคนทำได้ครับโอ้โหออกกำลังกายเช้าก็ออกเย็นก็ออกแต่ทำไมครับพอถึงเวลา กลับมาซัดเลยครับโอ้โหอาหารการกินเพียบพร้อมเต็มโต๊ะไปหมดครับ นะครับก็ อนิจจังวัตสังขารา <laughs> โอเคไหมครับบางคนก็ทำได้ครับแต่เนี่ยครับบทสรุปท้ายกลับมากินเหมือนเดิมครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์นั่นเองครับและอสุดท้ายครับก็คืออที่ห้าครับ อุจจาระครับ นะครับ เรา ทำได้ไหม ไหมครับระบบขับถ่ายไหมครับสังเกตไหมครับว่าเรากินทุกวันไหมครับปกติมันก็ต้องถ่ายทุกวันใช่ไหมครับไหมครับคือกินของใหม่ไหมครับของเก่าก็ต้องออกไหมครับแต่บางคนนะครับ หนึ่งวัน ไหมครับ ก็ไม่ถ่าย สองวันก็ไม่ถ่ายบางคนสามวันบางคนเป็นอาทิตย์ไม่ถ่ายครับ ไหมครับอย่าลืมนะครับมีผลมากๆครับมันมีผลต่อระบบลำไส้ของเราครับมันจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงครับเสี่ยงที่จะเกิดโรคร้าย ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะเรากินทุกวันมันต้องถ่ายทุกวันแต่บางคนกินไปแล้วไม่ถ่ายไหมครับสามวันก็ไม่ถ่ายสี่วันก็ไม่ถ่ายห้าวันก็ไม่ถ่ายไหมครับผมบอกได้เลยนะครับมันจะทำให้ตัวของท่านครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับระบบลำไส้ไหมครับและถ้าระบบลำไส้เรามีปัญหาไหมครับเนี่ยเขาบอกว่าลำไส้ใหญ่เป็นอวัยวะสำคัญที่เราจะต้องใส่ใจและก็ดูแลเขาไหมครับเพราะถ้าไม่งั้นมันจะเกิดอะไรครับ การสะสมของของเสียครับ มันจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรครับมะเร็งครับ ริดสีดวงครับ นะครับเนี่ยครับอันตรายมากๆไหมครับบางคนอย่างที่บอกครับกินทุกวันแต่ไม่ถ่าย นะครับ ระวังไว้นะครับนะครับ มันเริ่มบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างไหมครับกับร่างกายของเราครับว่าท่านมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคร้ายนะครับอย่างแน่นอนนะครับมีความเสี่ยงว่าจะเกิดโรคร้ายอย่างแน่นอนครับเนี่ยครับลำไส้ นะครับ ของมนุษย์เรานะครับ อย่าก่ออย่าอย่าอย่ารอให้เกิดครับนะครับอย่ารอให้มันเกิดแล้วค่อยไปรักษาครับ นะครับอย่ารอให้มันเกิดแล้วค่อยไปรักษาเขาบอกว่าคนไทยป่วยเป็นมะเร็งปีหนึ่งนะครับตกเฉลี่ยประมาณ สองจุดสองจุดหก แสนคนนะครับ นะครับ สองจุดหก แสนคนต่อปีนะครับนะครับคนไทยป่วยเป็นโรคมะเร็งเยอะมาก นะครับและสังเกตครับคนมีตังค์ทั้งนั้นนะครับนะครับแต่ไม่ได้ใช้ตังค์นะครับ นะครับดาราของไทยครับ นะครับแล้วก็ เจ้าของนะครับที่มือถือโทรศัพท์ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็จากไปด้วยโรคมะเร็ง นะครับสถิติโลกครับนะครับกับผู้ป่วย ของโรคมะเร็งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศนะครับที่คนป่วยเป็นมะเร็งมากที่สุดครับเป็นอันดับที่หนึ่ง นะครับของโลกนะครับนะครับ นี่ครับแพทยสภาจี้ครับนะครับ แก้ปัญหาคนไข้ล้นโรงพยาบาลครับคนไข้บางคนเนี่ยถึงขนาดปูเสื่อในการรักษา นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าบางท่านนะครับหลายๆท่านเลยแหละไม่ใช่บางท่านครับปลูกบ้านนะครับหลังละเป็นแสนปลูกบ้านหลังละเป็นล้านครับ แต่ไม่อยู่ครับมาอยู่โรงพยาบาลกันครับ นะครับผมเคยได้มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้นะครับและผมก็เชื่อว่าทุกท่านนะครับที่เวลาไปโรงพยาบาล นะครับบางคนก็อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ครับ นะครับต่อคิวเหมือนอะไรครับเหมือนจะไปรับของฟรีครับที่ไหนได้ครับไปต่อคิวรับยาครับ นะครับ อย่ารอให้เกิดครับ นะครับอย่ารอให้เป็นครับและส่วนใหญ่ครับ คนส่วนใหญ่มักจะรอให้เป็นครับแล้วค่อยไปทำไมค่อยไปหาหมอครับ เหตุการณ์แบบนี้ผมเคยเจอกับตัวเลยนะครับโอ้โหบางเอารองเท้ามาจองกันไว้แหมนะครับจองไว้เหมือนจะไปรับของฟรีเลยนะครับที่ไหนได้ครับจองเพื่อที่จะไปหาหมอ จองเพื่อที่จะไปอะไรครับรับยา นะครับอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นกับตัวตัวท่านครับและเกิดขึ้นกับคนที่ท่านรักครับ นะครับโรงพยาบาลไม่ใช่ ที่ที่น่าอยู่ครับนะครับบ้านเราน่าอยู่กว่าครับนะครับและเนี่ยครับมีข่าวออกมาเมื่อหลายปีที่ผ่านมาครับนะครับคน ไปพึ่งอะไรครับ ไปพึ่งหมอแสงนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเป็นเทวดามาโปรดเลยครับ นะครับหมอแสงทำไมครับคิดค้นสูตรยาสมุนไพรครับ มาแจกให้กับพี่น้อง นะครับมาแจกให้กับพี่น้องที่ทำไมครับ คือหมดหนทางแล้วไม่มีทางเลือกแล้ว นะครับเอาวะนะครับลองดูนะครับไปพึ่งหมอแสง นะครับ เนี่ยครับอย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้ครับมันมาทำให้ ชีวิตของเราครับ นะครับชีวิตของเรามันมีค่านะครับนะครับอย่ารอให้เกิดแล้วค่อยทำไมครับไปรักษา นะครับ ผมแนะนำครับป้องกันไว้ดีกว่าครับนะครับและนี่คือเหตุผลครับ เหตุผลว่าทำไม นะครับเหตุผลว่าทำไมนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม นะครับถึงตอบโจทย์ให้กับคนที่รักสุขภาพและหันมาดูแลสุขภาพสังเกตไหมครับว่าปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมขายดีมาก นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตอบโจทย์นะครับ ให้กับพี่น้องคนที่หันมาดูแลสุขภาพนะครับถ้าเราสังเกตนะครับตามรายการทีวีตามรายการสื่อวิทยุต่างๆนะครับจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออกมาขายเยอะมาก นะครับมีจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออกมาขายเยอะมากนี่คือเหตุผลครับเหตุผลว่าทำไมเราต้องทานอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับแต่อาหารเสริมนะครับเราทานเพื่ออะไรครับป้องกัน นะครับดูแลนะครับฟื้นฟูเพื่อไม่ให้เราทำไมครับเพื่อไม่ให้เราเป็นโรค นะครับผมไม่ได้บอกว่าอาหารเสริมเป็นยารักษาโรคนะครับแต่บางคนทานแล้วเกิดผลลัพธ์เกิดผลดีกับตัวเองนะครับ ก็มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์ของบริษัทแกนไลฟ์สักนิดหนึ่งครับนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทแกนไลฟ์ของเราที่เป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพนะครับมีผลิตภัณฑ์ อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์ตัวแรกครับที่ผมจะแนะนำเลยก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าแกนคอฟฟี่ครับเป็นกาแฟนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับกาแฟของเรานะครับไม่มีไขมันทรานนะครับไม่มีน้ำตาลเพราะของเราใช้หญ้าหวานนะครับแทนในส่วนของความหวานนั่นเองนะครับผมแกนคอฟฟี่เราช่วยเรื่องของอะไรครับอันดับที่หนึ่งเลยครับคุณสมบัติแรกครับแกนคอฟฟี่เราจะช่วยเรื่องของบำรุงสายตาคนที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นพวกต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกนะครับตาแพ้แสงนะครับผมแนะนำเลยครับเพราะว่าอะไรครับกาแฟผลิตภัณฑ์แกนคอฟฟี่ของเราครับจะมีตัวส่วนผสมอยู่นะครับก็คือเบต้าแคโรทีนแล้วก็ลูทีนครับซึ่งคุณสมบัติของเขาเขาจะเข้าไปช่วยบำรุงเรื่องของอะไรครับสายตาครับไปลดความเสี่ยงครับไปซ่อมแซมเซลล์ครับที่มันเสียครับของดวงตาของเรานะครับให้กลับมามีอะไรครับให้กลับมามี ชีวิตชีวานะครับในส่วนของดวงตาของเรานั่นเองนะครับผมและก็คุณสมบัติที่สองครับเขาจะเข้าไปช่วยในส่วนของของบำรุงกระดูกครับเพราะว่าเขามีตัวส่วนผสมของแมกนีเซียมครับตัวแมกนีเซียมนี้จะเข้าเข้าไปช่วยในส่วนของป้องกันนะครับฟื้นฟูอะไรครับกระดูกครับคนที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นกระดูกพรุนครับลุกก็โอยนั่งก็โอยนะครับพอลุกปุ๊บกระดูกเสียงกระดูกลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแนะนำให้ทานเลยครับและก็ ตัวที่สามครับก็คือ คอลลาเจนเปปไทด์ นะครับช่วยให้ผิวของเราเนี่ยครับชุ่มชื้นนะครับยับยั้งริ้วรอยนะครับอ่าแล้วก็คุณสมบัติที่สี่ครับเขาจะช่วยเรื่องของกระชับสัดส่วนครับเพราะว่ามีตัวส่วนผสมของ แอล-คาร์นิทีน ครับตัวนี้จะเข้าไปช่วยในส่วนของเผาผลาญไขมันครับของเราไม่ใช่กาแฟลดน้ำหนักนะครับแต่ของเราเนี่ยเรียกกาแฟควบมันจะเข้าไปช่วยควบคุมน้ำหนักครับถ้าใครที่ทานกาแฟแกนคอฟฟี่ของเราแล้วออกกำลังกายไปด้วยผมบอกได้เลยครับคุณจะได้หุ่นที่ firm กลับมาอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญครับเขาจะไปช่วยคุมหิวครับ นะครับสังเกตครับถ้าใครที่ทานกาแฟแกนคอฟฟี่ของเราจะไม่ค่อยหิว ไหมครับแต่ทำไมครับมีเรี่ยวมีแรงครับเพราะของเรามีส่วนส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วขาวครับ ตัวถั่วขาวนี่เขาจะไปช่วยในส่วนของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับลดคอเลสเตอรอลครับและครับแล้วก็ช่วยในส่วนของการไปควบคุมในส่วนของน้ำหนักนั่นเองครับแนะนำเลยครับแกนคอฟฟี่ครับกาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพนั่นเองครับผม ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับมีชื่อว่าเลวันโมจิน่าครับเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ ดีท็อกลำไส้ครับสำหรับคนที่มีความเสี่ยงนะครับ เรื่องของอะไรครับมีความเสี่ยงว่าจะเป็นในส่วนของลิซซี่ครับอ่าลิซสีดวงครับระบบขับถ่ายไม่ปกติครับนะครับถ้าทานผลิตภัณฑ์ตัวเลวันโมจิน่าเข้าไปครับมันจะเข้าไปช่วยในส่วนของการล้างลำไส้ครับ นะครับช่วยให้ระบบขับถ่ายของเรานะครับกลับมาเป็นปกติครับนะครับช่วยให้ระบบขับถ่ายของเรากลับมาเป็นปกติลดความเสี่ยงของคนที่จะเป็นมะเร็งในลำไส้ครับ นะครับถ้าใครที่ไม่เคยทานผลิตภัณฑ์ตัวดีท็อกมาก่อนถ้าทานผลิตภัณฑ์ตัวเลวันโมจีน่าเข้าไปครั้งแรกนะครับแล้วทำไมครับถ่ายออกมาเยอะท่านไม่ต้องตกใจครับ นะครับท่านไม่ต้องตกใจปล่อยให้มันขับออกมาเลยครับเพราะมันคือของเสีย นะครับยิ่งเราอายุเยอะห้าสิบ หกสิบนะครับบางทีของเสียที่มันสะสมอยู่ในลำไส้ของเราครับมันเยอะอยู่แล้วครับมันเกาะตามผนังลำไส้ของเรานะครับตัวเลวันโมจีน่าเนี่ยครับเขาจะเข้าไปทำความสะอาดนะครับจะไปทำความสะอาดในส่วนของลำไส้ของเราครับมันจะขับของเสียออกมาบางคนถ่ายออกมาเดี๋ยวบางคนออกมาเป็นไขมันก็มีครับไม่ต้องตกใจเพราะอะไรครับขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตพูดพูดพูดไม่เพราะนิดนึงนะครับขี้ของเรามันไม่ใช่ของดีครับ นะครับ ถ้ามันถ่ายออกมามันขับออกมาเยอะๆไม่ต้องตกใจครับปล่อยให้มันออกมาเลยครับนะครับครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้ทานเนี่ยสามวันติดต่อกันครับ นะครับแนะนำให้ทานสามวันติดต่อกันนะครับให้มันขับออกมาให้หมดก่อนครับและต่อไปก็ค่อยทำไมครับ อาทิตย์หนึ่ง ทานสักหนึ่งครั้งหรือสองอาทิตย์ทานสักหนึ่งครั้งครับเพื่อให้ระบบขับถ่ายเรามันทำไมครับกลับเข้าสู่สภาวะปกตินั่นเองครับผมแนะนำเลยครับเลอวันโมจีน่าครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับมีชื่อว่าน้ำมันจีน่าแปดเซียนครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นางเอกของบริษัทแกนไลท์เลยก็ว่าได้ครับตัวนี้จะเข้าไปดูแลทั้งระบบครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับดูแลตับไตหัวใจม้ามปอดดูแลทั้งระบบครับคนที่เป็นโรคอ้วนเบาหวานไขมันความดันครับแนะนำให้ทานเลยและคนที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นอะไรครับไขมันอ่าคนที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองตีบแตกตัน แนะนำครับเพราะอะไรครับเพราะน้ำมันแปดเซียนจีน่าตัวนี้เขามีคุณสมบัติพิเศษก็คือเขาจะเข้าไปทำความสะอาดระบบหลอดเลือดครับดีท็อกเลือดครับควบคุมการทำงานระบบประสาทป้องกันการอักเสบเรื้อรังบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อต่างๆครับแนะนำเลยครับน้ำมันแปดเซียนจีน่าครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงครับมีชื่อว่า Light Secret ครับเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับที่มีปัญหาหรือมีความเสี่ยงว่าจะเป็นนะครับอ่าประจำเดือนมาไม่ปกติครับ เป็นฤดูขาวครับ ปวดท้องประจำเดือนครับ และประจำเดือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะน้องสาวมีอะไรครับมีกลิ่น โอเคไหมครับมีกลิ่นไหมครับมันจะทำให้ติดเชื้อง่ายครับผมแนะนำเลยนะครับแนะนำให้ทานครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับไรซีเคทครับเขาจะเข้าไปช่วยทำให้อะไรครับคนที่มีปัญหาอย่างที่บอกครับปวดท้องประจำเดือนไหมครับประจำเดือนที่มาไม่ปกติครับมันจะทำให้ประจำเดือนมาปกติครับไหมครับปรับสมดุลครับฮอร์โมนครับในร่างกายไหมครับและคนที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกครับผมแนะนำให้ทานเลยครับผลิตภัณฑ์ของท่านหญิงครับไรซีเคทครับและผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับมีชื่อว่า แกนเพเยอร์ไรครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับท่านชายนะครับแต่ ใช้คำว่าแต่นะครับท่านผู้หญิงก็ทานได้ครับใครที่อะไรครับมี ระบบเกี่ยวกับเส้นเอ็นต่างๆทานได้ครับเพราะผู้หญิงก็มีเอ็นครับผู้ชายก็มีเส้นเอ็นครับอันนี้เขาจะเข้าไปช่วยในส่วนของนะครับถ้าท่านชายทานนะเขาจะเข้าไปช่วยบำรุงเสริมสมรรถภาพทางเพศให้กับท่านชายนั่นเองครับลดอัตราการผิดปกติของระบบของการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยอย่างที่บอกครับผู้หญิงก็สมควรที่จะทานครับนะครับมีวิตามินสูงครับปรับสมดุลในร่างกายขับสารพิษตกค้างในร่างกายบำรุงเพื่อไตนะครับลดอาการหย่อนเสริมสมรรถภาพทางเพศให้กับท่านชายครับใครที่เป็นโรคภูมิแพ้แนะนำให้ทานครับตัวนี้จะเข้าไปเสริมภูมิต้านทานให้กับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะครับลดอัตราการเสี่ยงคนที่จะเป็นโรคหัวใจและคนที่เป็นมะเร็งครับแนะนำให้ทานเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่าแกนเพเยอร์ไรท์ครับ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่เหมาะสำหรับท่านชายโดยตรงเลยนะครับอันนี้มีชื่อว่า Wanda Coffee ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพนะครับให้กับท่านชายนะครับอันนี้แบบ เร่งด่วนนิดนึงนะครับสะกิดได้เลยครับนะก่อนที่นะครับจะปฏิบัติภารกิจครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีส่วนตัวส่วนผสมหลักนะครับที่เด่นๆเลยก็คือเห็ดหลินจือครับ และก็กระชายดำแล้วก็โปรตีนที่สกัดมาจากถั่วเหลืองครับแต่ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ครับก็คือจะมีตัวส่วนผสมที่มีชื่อว่าตงกัดอาลีครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปลาไหลเผือกนั่นเองครับตัวนี้แหละครับคุณสมบัติของเขาจะเข้าไปช่วยทำให้ผู้ชายนะครับมีความกระปี้กระเป๋าปึงปังนั่นเองครับบำรุงร่างกายไหมครับบำรุงเส้นเอ็นไหมครับทำให้ น้องชายนะครับทำไมครับ แข็งตัวเต็มที่นะครับช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มเสริมสมรรถภาพปลุกความเป็นชายให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็นข้อมูลครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพนะครับของบริษัทแกนไลฟ์ฟินิเชียนของเรานั่นเองนะครับบางคนบอกน้องวายุนะครับอยากให้มาเจาะลึกผลิตภัณฑ์แต่ละตัวแต่ละตัวเลยโอเคไหมครับแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี อี พี อี พี ไปครับแต่ละ อี พี นะครับเจาะลึกเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของอะไรบ้างโอเคไหมครับแล้วเขาคุณสมบัติของเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโอเคไหมครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกผลิตภัณฑ์แต่ละตัวให้กับพี่น้องนะครับของแกนไลฟ์ของเรานะครับได้ทำไมครับเอาข้อมูลเหล่านี้ไปส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักนะครับเอาเอาไปส่งต่อให้กับทีมงานและก็องค์กรของท่านนั่นเองเพื่อให้ทุกท่านนะครับสมาชิกของแกนไลฟ์ทำงานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้กับข้อมูลผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับใน อี พี ที่ สี่ ครับ เดี๋ยวคอยติดตาม อี พี ต่อไปครับว่าเราจะมีเนื้อหาสาระข้อมูลดีๆ อะไรจะมานำเสนอให้กับพี่น้องนะครับแกนไลท์ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมวายุสุขพอดีนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกอบรมครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของบริษัทแกนไลท์ต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ